รถครอบครัวรถเก๋ง5 ประตูกับรุ่นนี้เลย Toyota chr 1.8 ออโต้ปี 2018 เครื่องยนต์เบนซิน รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไฟหน้า Daylight Projector แบบนี้นะคะ ไฟหน้าเขาออกแบบมาได้โฉบมากๆเลยนะคะ ไฟหน้า Daylight Projector ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์หน้านะคะ ทั้งหมด 2 จุดเลยนะคะ คันนี้ได้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงบอกก่อนเลยนะ คันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงหาตัวจับยากแน่นอนนะคะ ได้ดิสหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ดูเขาการออกแบบด้านข้างแบบนี้นะคะ ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูทันสมัยมากๆ คันนี้รถสีบรอนซ์เงินด้วยนะคะ ได้โครงสร้างเดิมบางสนิทน็อตไม่ขยับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ประตูด้านหลังก็จะใช้เปิดตรงนี้นั่นเองนะคะ คันนี้ก็จะมีในส่วนของดิสด้านหลังตรงนี้ให้พร้อมอีกต่างหากนะคะ คันนี้นะคะเราขายราคาพิเศษอยู่แค่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 กว่าบาท 7 ปีตลอดสัญญาได้เลยนะ ด้านหลังของเขานะคะเขาออกแบบมีสปอยเลอร์ด้านบนแบบนี้ด้วยเห็นไหมคะ ไฟท้ายอย่างเท่เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องหลังที่ติดจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะคะ เรามาดูความเดิมกันก่อนดีกว่านะคะ ข้างซ้ายฝั่งนี้นะคะ เดิมแน่นอนนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ หัวน็อตเขาเนี่ยเดิมโรงงานแน่นอนน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เดิมสนิทไม่มีไขด้วยนะคะ อยากให้ดูตามซอกเขานี่สวยมากๆนะคะ เดิมสนิทเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็ใส่ของใส่สัมภาระได้เต็มที่แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายกอันนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นที่เติมลมยางนั่นเองนะคะ เราพับเบาะหลังนะคะ ด้านหลังก็จะใส่ของได้เยอะขึ้นและยาวแบบนี้เลยนะคะ มีความอเนกประสงค์น่าใช้มากๆเลยนะคะ รถเก๋ง5 ประตูแบบนี้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ขนคนขนของได้เต็มที่แน่นอนสนใจดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งรถให้ด้วยนะคะ ไปกันต่อภายในนะคะคันนี้ได้กระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ความเดิมของเขานิดนึงนะคะ อยากให้ดูตามซอกนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ หรือว่าหัวน็อตเนี่ยเดิมๆไม่มีไขสักนิดเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ หัวน็อตก็เดิมๆด้วยนะคะ มีสติกเกอร์ข้างประตูแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดิมสนิทเลยเห็นไหมเม็ดอาร์คข้างประตูของเขาทั้ง4ฝั่งของเดิมๆโรงงานแน่นอนนะคะ ภายในของเขานะคะคันนี้ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีครูซคอนโทรลแบบนี้ให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยสวยมากเนียนกริบเลยนะคะ ไม่มีรอยเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งน้อยมากอยู่แค่ 49,000 โลเท่านั้นเองนะคะ มีรอบการเข้าศูนย์ด้วยเราการันตีเลขไมล์เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะได้จอ touch screen ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธผ่านมือถือได้ FM AM ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะคะ ก็จะขึ้นจอถอยให้ชัดแจ๋วแบบนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของจอเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะเอนมาหาคนขับนะคะ ประมาณ 45 องศาประมาณอย่างนี้เลย คันนี้ได้เป็นตัวแอร์ดิจิตอลอีกต่างหากนะคะ ภายในสวยมากๆ เนียนกริบเลยนะคะ ช่องวางของช่องเก็บใส่ของวางแก้วก็มีให้พร้อม คันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ดูหัวเกียร์เขาดูมีความเท่และสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วด้วยนะ ก็จะมีปุ่มการถลายแบบนี้ด้วยนะคะ มีช่องวางแก้วนะคะ แล้วก็มีคอนโซลตรงกลาง ช่องเก็บใส่ของวางพักแถวตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องเสียบ power outlet ตรงนี้ด้วยเห็นไหมคะด้านบนหลังคาเขานะคะคันนี้ก็ ภายในดำหลังคาดำนะคะ ที่บังแดดตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟส่องตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟส่องด้านหน้านะคะ นี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีม่านบังแดดนะคะ แล้วก็มีกระจกฝั่งคนนั่งด้วยนะคะ คอนโซลภายในของเขาด้านหน้านะคะ สวยมากรถไม่มีรอยเลยนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงจริงๆ ไมล์แค่ 49,000 กว่าโล รถมือเดียวป้ายแดงแบบนี้นะคะ ออกแบบทันสมัยมากๆรถโคตรน่าใช้เลยนะคะสำหรับคันนี้คันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำด้วยนะคะ นั่งด้านหลังก็นั่งสบายๆแบบนี้มีเล่มพร้อมโอนภาษีไม่ขาดด้วยนะคะ เปิดฝากระโปรงหน้าไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะ มีสติกเกอร์แบบนี้ให้พร้อมมอกนะคะ สติกเกอร์ของเดิมโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตเขาไม่มีขยับเลยนะคะ ยิ่งซอกด้านในเนี่ยสวยมากนะคะ ซอกเดิมโรงงานเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นคานด้านหน้านะคะ ก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้ด้วยนะคะ ซอกฝั่งขวาฝั่งนี้นะคะ เป็นองค์เม็ดอาร์คสวยเนียนกริบเลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีไขสักเม็ดสักจุดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราดูแลเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อยากให้ดูเครื่องเขานะคะ เครื่องขาวสวยเนียนมากเม็ดองค์เม็ดอาร์คนะคะ ของเดิมโรงงานแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ดูหัวน็อตเขานะคะ สวยเดิมมากๆเลยนะคะคันนี้ใครได้ไปเนี่ยบอกเลยโคตรคุ้มเลยนะคะ สภาพแบบนี้นะคะกับ CHR ไม่ได้มากันบ่อยๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเครื่องดูนะคะ โอ้โห Toyota CHR สภาพนางฟ้าน้องๆ ป้ายแดง รถโคตรน่าใช้ราคาโคตรคุ้มแบบนี้นะคะ สนใจมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานคร หรือโทรมาที่เบอร์ 0969463334 ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย เราจะมีรถสวยๆมาให้ดูกันอีกแน่นอนนะคะ